สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากช่องคริสติน่า โลเปสสำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to Activate Your Pineal Gland Effectively Three Step Practice ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีเปิดการใช้งานต่อมไพเนียลอย่างมีประสิทธิภาพใน 3 ขั้นตอน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย ลึกเข้าไปในกะโหลกศีรษะของคุณ คุณมีโครงสร้างเล็กๆที่ทรงพลังมากเรียกว่าต่อมไพเนียล และเมื่อมันเปิดการทำงานแล้ว มุมมองต่อชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมาก การเปิดการทำงานของต่อมไพเนียลทำให้คุณมองเห็นโลกในรูปแบบใหม่ และคุณเริ่มได้รับภูมิปัญญาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในวิดีโอนี้ คุณจะได้เรียนรู้ว่าต่อมไพเนียลคืออะไร แล้วเราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับต่อมไพเนียล ซึ่งจะช่วยให้คุณเปิดการใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งฉันจะแบ่งปันกระบวนการ 3 ขั้นตอนอันทรงพลัง เพื่อเปิดการทำงานของต่อมไพเนียลได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ก่อนอื่น ต่อมไพเนียลนั้นคือต่อมที่มีโครงสร้างเท่าเมล็ดถั่วเม็ดเล็กๆ ที่ตำแหน่งเกือบจะอยู่ตรงศูนย์กลางของสมองคุณ และยังมีอีกหลายอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้เกี่ยวกับต่อมไพเนียล แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้จากแง่มุมทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ เจ้าต่อมเล็กๆนี้มีหน้าที่ในการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่เกี่ยวกับนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งเป็นวงจรการนอนหลับและการตื่นขึ้น ดังนั้นโครงสร้างขนาดเท่าถั่วเมล็ดเล็กๆนี้ จึงมีความไวต่อแสง และนั่นหมายความว่า ที่ใดที่มีความมืด ต่อมไพเนียลจะผลิตเมลาโทนินขึ้นมา แล้วคุณก็จะง่วงและอยากเข้านอน แล้วเมื่อมีแสงจากดวงอาทิตย์ที่ผ่านเข้ามาทางดวงตาของคุณ ต่อมไพเนียลจะลดการผลิตเมลาโทนินลงไป เอาละค่ะ นั่นคือวิทยาศาสตร์เบื้องหลังการทำงานของต่อมไพเนียลเล็กน้อย แต่ตอนนี้เราจะมาดูแง่มุมและความสำคัญทางจิตวิญญาณกันดีกว่า ในวัฒนธรรมของโยคะ ต่อมไพเนียลนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เราเรียกกันว่าจักระตาที่ 3 ซึ่งจักระตาที่ 3 นั้นเป็นจุดพลังงาน เป็นจักระที่ 6 ใน 7 จักระหลักของร่างกาย ตามที่ร่างกายของคุณมีอยู่ 7 จักระหลัก อันที่ 6 เรียกว่าตาที่ 3 มันตั้งอยู่ระหว่างดวงตาของคุณกับหน้าผากที่เชื่อมโยงกับต่อมไพเนียล จากแง่มุมทางจิตวิญญาณ ตาที่ 3 นี้เป็นศูนย์กลางพลังงานที่รับผิดชอบเรื่องที่เกี่ยวกับญาณทัศนะ เป็นพลังทางจิตสำหรับความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่ดวงตากายภาพสามารถมองเห็นได้ และนั่นคือหน้าที่ของตาที่ 3 ดังนั้นต่อมไพเนียลจึงสัมพันธ์กับหน้าที่เหล่านั้นด้วย ในมุมมองทางจิตวิญญาณนั้น มันคือประตูที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาวะของจิตสำนึก อีกวิธีการคิดแบบหนึ่งที่เกี่ยวกับต่อมไพเนียลนั่นก็คือมันเหมือนเสาอากาศทางจิตวิญญาณซึ่งฉันชอบที่จะเห็นมันในแง่นี้ดังนั้นคุณสามารถมองต่อมไพเนียลว่าเป็นเสาอากาศทางจิตวิญญาณที่ได้รับข้อมูลที่เหนือกว่าประสาทสัมผัสทั้ง5เหนือกว่าสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ที่นี่ดังนั้นต่อมไพเนียลก็เหมือนกับเสาอากาศเล็กๆที่ได้รับข้อมูลจากอาณาจักรทางจิตวิญญาณแล้วช่วยแปลข้อมูลนั้นเป็นข้อความทางกายภาพหรือสิ่งต่างๆที่คุณสามารถถอดรหัสและทำความเข้าใจมันได้จริงๆเมื่อได้รับข้อมูลแล้วต่อไปก็เป็นการลงมือทำหากเป็นสิ่งที่มาจากญาณทัศนะหรือมาจากผู้นำทางของคุณหรือจากจักรวาลคุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้นั่นแหละค่ะคือวิธีอีกแบบที่ฉันชอบมองต่อมไพเนียลมันคือตัวรับข้อมูลที่มาจากสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นในโลกทางกายภาพ ต่อไปเราเข้าสู่ส่วนที่2ของวิดีโอนั่นก็คือความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับต่อมไพเนียล โอเคจำได้ไหมคะที่เราพูดกันเมื่อก่อนหน้านี้ที่ว่าในวัฒนธรรมโยคะต่อมไพเนียลจะเกี่ยวข้องกับตาที่3แต่สิ่งสำคัญซึ่งคือความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้และมันสามารถช่วยในแนวทางการปฏิบัติที่ฉันจะแบ่งปันกับคุณในวิดีโอนี้ในช่วงหลังเพื่อเป็นการเปิดการทำงานของต่อมไพเนียลและนั่นก็คือต่อมไพเนียลยังถูกควบคุมโดยจักระที่7หรือจักระมงกุฎอีกด้วยดังนั้นจักระทั้งสองนี้จริงๆแล้วมันมีผลกระทบต่อต่อมไพเนียลเท่ากันและนั่นหมายความว่าเมื่อคุณได้เปิดการทำงานในรูปแบบหนึ่งแบบใดก็ตามแล้วคุณก็ใช้จักระทั้งสองก็จะเป็นการเปิดการทำงานของต่อมนี้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพราะมันเกี่ยวกับจักระมงกุฎบ่งบอกถึงลักษณะบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับจักระที่7ด้วยซึ่งอยู่ด้านบนสุดของศีรษะโดยหันขึ้นด้านบน จักระที่7นี้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อความรู้สึกและการเชื่อมโยงเป็นความรู้สึกของการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าหรือกับพลังงานต้นกำเนิดเป็นการก้าวข้ามสภาวะทางร่างกายทั่วไปก้าวข้ามแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกและเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นคือสิ่งที่จักระมงกุฎเป็นและเมื่อคุณเริ่มทำงานในการเปิดการใช้งานต่อมไพเนียลผ่านจักระมงกุฎนั้นและเมื่อคุณสร้างจินตภาพก็เกี่ยวข้องกับจักระมงกุฎเช่นเดียวกันและฉันจะแสดงให้คุณดูอีกสักหน่อยแต่ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่าต่อมไพเนียลนั้นเกี่ยวข้องกับจักระที่6และจักระที่7นั่นจะช่วยคุณขยายการปฏิบัติของคุณและสามารถเปิดการทำงานร่วมกับต่อมไพเนียลได้ดีกว่าที่เคยทำมาจริงๆเนื่องด้วยการเชื่อมโยงกับจักระที่7นั้นคือการพูดถึงการเชื่อมต่อกับจักรวาลมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีการแปลความหมายที่มาจากต่อมไพเนียลนั่นหมายความว่า ต่อมไพเนียลนั้นจะช่วยคุณมองเห็นภาพรวมของการดำรงอยู่ทั้งหมด ซึ่งลักษณะเช่นนี้มันจะไปสัมพันธ์กับจักระมงกุฎที่ทำให้คุณมองเห็นภาพใหญ่ของการดำรงอยู่ แต่ไม่ใช่แค่การดำรงอยู่โดยทั่วไปเท่านั้น มันมีอยู่จริง แต่ยังเป็นสถานที่ของคุณในนั้นด้วย มันจะทำให้คุณเห็นภาพใหญ่ของตัวคุณเองในจักรวาล และจักรวาลเองด้วยเช่นเดียวกัน และมุมมองภาพใหญ่แบบนั้นสามารถผ่านเข้ามาทางต่อมไพเนียลจากการเชื่อมจักระที่ 7 นี่คือเหตุผลว่าทำไมหนึ่งในอาการแปลกๆหรือผลข้างเคียงของการมีสภาวะที่เรียกว่าต่อมไพเนียลที่เป็นหินปูนหรือ calcified pineal gland เป็นต่อมไพเนียลที่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ อาการสำคัญประการหนึ่งของผู้คนที่เป็น คือพวกเขารู้สึกสูญเสียการเชื่อมต่อกับจักรวาล พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้เห็นภาพรวมของชีวิตอีกต่อไป ทุกอย่างดูเล็กมากสำหรับพวกเขา และนั่นเป็นเพราะต่อมไพเนียลนั้นทำงานอย่างไม่ถูกต้อง และเมื่อมันอยู่ในสภาวะแบบนั้น เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับจักระมงกุฎ มันจึงทำให้เกิดอาการที่ไม่รู้สึกถึงความเชื่อมโยง ไม่รู้สึกถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ไม่สามารถเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นในชีวิตของคุณได้ จนเมื่อมันเปิดการทำงานแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะหวนกลับคืนมา ส่วนที่ 3 ของวิดีโอจะเป็นวิธีการเปิดการใช้งานต่อมไพเนียล ตอนนี้คุณได้รู้เกี่ยวกับโครงสร้างเล็กๆนี้เป็นอย่างมากแล้ว ฉันจะแบ่งปันวิธีการปฏิบัติง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะตอนนี้คุณได้รู้ความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับต่อมไพเนียลแล้ว มันจะทำให้การฝึกฝนนี้มีพลังมากยิ่งขึ้นในชีวิตของคุณ เอาล่ะค่ะ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถทำได้ บางทีคุณเพียงแค่ดูวิดีโอนี้ไปก่อน อาจจะมีการจดบันทึกลงไป หรืออาจจะเป็นการใส่หูฟังเพลงทำสมาธิ จากนั้นก็ค่อยทำตามคำแนะนำของฉันก็ได้ ในส่วนแรกขั้นตอนแรกในแบบฝึกหัดนี้ คือการเปิดจักระมงกุฎ มันคือการสร้างจินตภาพ คุณจะทำแบบนั้นด้วยการหลับตาลง ซึ่งคุณจะเริ่มเปิดจักระมงกุฎของคุณ นี่คือแบบฝึกหัดที่เป็นการสร้างจินตภาพของความรู้สึก โอเคค่ะสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยมีทักษะในการสร้างจินตภาพที่ดี ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แค่ใช้ทักษะความรู้สึกให้มากขึ้นตกลงไหม แต่ถ้าเราสามารถจับคู่ความรู้สึก ปัญญาญาณและการสร้างจินตภาพให้ตรงกันได้ มันจะทำให้แบบฝึกหัดนี้มีพลังมากขึ้น เอาล่ะ ขอให้คุณสร้างจินตภาพว่าจักระมงกุฎของคุณเปิดออก นั่นคือส่วนบนทางศีรษะของคุณ ให้เปิดเหมือนกับดอกไม้ ลองจินตนาการถึงดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่บนศีรษะของคุณ และนั่นก็คือ เป็นดอกไม้ค่อยๆบานออกบนศีรษะ ซึ่งนั่นคือจักระที่ 7 และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิด แล้วขั้นตอนต่อไป ให้คุณจินตนาการถึงดอกไม้ที่อยู่บนศีรษะของคุณ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจเริ่มต้นด้วยขนาดเท่ากับดอกไม้บนหัวของคุณ และเมื่อคุณทำได้ดีขึ้น คุณจะสร้างจินตภาพให้มันเปิดออก เปิดออกต่อไป และเห็นจักระของคุณค่อยๆเปิดออกไปเรื่อยๆ จนมันมีขนาดที่ใหญ่มาก สามารถมีขนาดเท่ากับหลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ก็ได้ นั่นคือขนาดของจักระมงกุฎที่เป็นไปได้ ต่อไปเป็นเคล็ดลับสำหรับมือโปร หากคุณมีทักษะในการสร้างจินตภาพ ก็จงสร้างจินตนาการถึงภาพหลุมดำบนศีรษะของคุณที่ใหญ่มากๆ เอาล่ะค่ะ สิ่งที่คุณทำที่นี่ นั่นคือการฝึกฝนตัวเองเพื่อให้สามารถเปิดจักระนั้นได้ หรืออาจจะเปิดจักระใดๆก็ได้ตามที่คุณสั่ง ดังนั้นคุณจะต้องฝึกฝนพลังของการตระหนักรู้ และออกคำสั่งให้จักระของคุณ เพื่อเปิดศูนย์พลังงานเหล่านั้นตามคำสั่ง ยิ่งเปิดได้มากเท่าไหร่ ยิ่งจักระนั้นมีขนาดใหญ่แค่ไหน พลังงานก็จะไหลเข้ามาได้มากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นเคล็ดลับในการทำแบบฝึกหัดนี้ นั่นก็คือ คุณควรจะใช้เวลาเพื่อฝึกฝนในการสร้างจินตภาพเหล่านี้จริงๆ เป็นการเปิดและปิดของจักระนี้ เพื่อที่คุณจะเห็นภาพจักระมงกุฎของคุณที่เปิดออก จนมีขนาดเท่ากับหลุมดำ ขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ และปิดตัวลงจนมีขนาดเท่ากับดอกไม้บาน แล้วคุณทำสิ่งเหล่านี้ต่อไป เป็นการเปิดและปิด เปิดและปิด นี่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เป็นการเสริมสร้างความสามารถ เพื่อให้คุณสามารถควบคุมศูนย์พลังงานของคุณอย่างตั้งใจได้ นั่นแหละค่ะคือเคล็ดลับ กรอบเวลาสำหรับการฝึกตามขั้นตอนนี้ ให้เวลาตัวเองประมาณ 5-10 นาที เพื่อฝึกการเปิดจักระที่ 7 นี้ และเมื่อคุณเก่งในเรื่องนี้แล้ว เราจะไปต่ออย่างขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า ความเข้มข้นแห่งแสง ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้คุณเก่งมากในการเปิดจักระที่ 7 แล้ว โดยเปิดมันให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยให้แสงเข้ามา และสำหรับฉันคือการสร้างจินตภาพเป็นลำแสงสีขาวที่สว่างเจิดจ้า ฉันสร้างจินตภาพว่ามันผ่านเข้ามาทางด้านบนศีรษะของฉัน เข้ามาสู่จักระที่ 7 ที่เปิดกว้างบนศีรษะ และเข้าไปสู่ต่อมไพเนียลที่อยู่ตรงกลางกะโหลกศีรษะ ตรงกลางของสมอง ฉันจินตนาการว่าเห็นหลอดแสงใหญ่ๆนี้ส่องเข้ามาที่ศีรษะ และเป็นลำแสงที่เข้มข้น มุ่งสู่ต่อมไพเนียลของฉัน และต่อมไพเนียลก็จะสว่างมากขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะเริ่มสั่นสะเทือนด้วยซ้ำ มีบางคนที่สามารถรู้สึกได้ว่ามันเกิดขึ้นในศีรษะของพวกเขาจริงๆดังนั้นขั้นตอนนี้ให้เวลาตัวเองประมาณ 5-10 นาทีเพื่อการทำแบบนั้นตกลงไหมเพราะบางครั้งศิลปะของการสร้างจินตภาพศิลปะแห่งความเข้มข้นของพลังงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกฎของการเล่นแร่แปรธาตุของพลังงานตรงนี้ก็คือการรับรู้เรื่องเวลาและการนำพาพลังงานมาสู่พื้นที่และยิ่งฉันตระหนักถึงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งได้นานเท่าใดพลังงานก็จะยิ่งพาไปสู่จุดนั้นได้นานมากขึ้นเท่านั้นยิ่งตระหนักได้มากเท่าไหร่ยิ่งอดทนได้มากเพียงใดต่อมไพเนียลของฉันก็จะรู้สึกถึงความเข้มข้นของแสงที่กระทบกับมันได้มากขึ้น เอาล่ะค่ะนี่คือขั้นตอนที่2ใช้เวลา 5-10 นาทีตรงนี้แค่ปล่อยให้แสงเข้ามาและชาร์จต่อมไพเนียลของคุณ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3นั่นก็คือการจดจ่อไปยังที่ดวงตาที่3ซึ่งจะเป็นที่ที่คุณได้นำพลังของจักระทั้งสองนี้มาเพื่อซุปเปอร์ชาร์จให้กับต่อมไพเนียล ตอนนี้คุณไม่เพียงแต่มีแสงเข้ามาทางด้านบนศีรษะของคุณ แต่ให้คุณจินตนาการว่ามีอีกแสงที่ส่องเข้ามาจากตาที่3เพื่อเพิ่มแสงในมุมที่ต่างออกไปนั่นหมายความว่าคุณจะมีแสงที่มาจากด้านบนและแสงที่มาจากตาที่3เพื่อสร้างมุม 90 องศาให้กับต่อมไพเนียล ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำที่นี่คือการใช้การโฟกัสที่นุ่มนวลเอาล่ะค่ะเคล็ดลับสำหรับมือโปรก็คือมันสำคัญมากที่คุณต้องใช้โฟกัสที่นุ่มนวลคุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสอย่างเข้มข้นเพราะคุณอาจปวดศีรษะก็ได้ดังนั้นโฟกัสนุ่มนวลที่ตาที่3นะคะและสิ่งที่คุณจะทำต่อไปคือการจดจ่อดวงตาทางกายภาพไปที่ตาที่3คุณสามารถใช้นิ้วมือแตะไปที่จุดตาที่3เบาๆหรือเคาะเบาๆก็ได้ถ้าคุณต้องการซึ่งนั่นคือการเปิดการทำงานของตาที่3หรือจะใช้นิ้วแตะเพื่อให้คุณรู้สึกถึงผิวหนังบริเวณที่ตาที่3อยู่แล้วสิ่งที่คุณจะทำก็คือการหลับตาหลับตาก่อนนะคะจากนั้นใช้ดวงตาของคุณที่กำลังหลับอยู่นั้นให้มองขึ้นไปยังจุดที่ตาที่3อยู่พูดง่ายๆว่าให้หลับตาใช้นิ้วมือแตะที่จุดตาที่3และระหว่างหลับตาให้มองขึ้นไปที่จุดตาที่3ที่นิ้วมือของคุณกำลังแตะอยู่นั้นสิ่งนี้จะช่วยเปิดการทำงานของตาที่3ได้อย่างทรงพลังมากๆเมื่อคุณมีการรับรู้และเปิดการทำงานของตาที่3แล้วแสงสว่างก็จะเข้ามาและคุณยังสามารถจินตนาการถึงลำแสงที่ส่องเข้ามาในตาที่3นั้นและส่งต่อไปยังต่อมไพเนียลซึ่งเป็นแสงสว่างที่ส่องมาจากด้านบนศีรษะและที่ตาที่3อีกมุมหนึ่ง ดังนั้นคุณต้องฝึกเรื่องนี้สักหน่อย เพราะบางทีมันก็รุนแรงมากๆ ระยะเวลาของการทำสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ กรอบเวลาของขั้นตอนนี้จะแตกต่างจากอีก2ขั้นตอนมาก ที่นี่เราพูดถึงการใช้เวลา 1-2 นาที และแน่นอนว่าขั้นตอนนี้ทรงพลังมาก โดยการโฟกัสไปที่ตาที่ 3 ในลักษณะนี้ มันเป็นแบบสามเหลี่ยม ซึ่งจะเข้มข้นเอามากๆ และอาจทำให้คุณปวดหัวเล็กน้อยได้ในช่วงแรก ดังนั้นคุณต้องคุ้นเคยกับการทำงานของตาที่ 3 ในลักษณะนี้ แต่ประเด็นก็คือแค่ 1-2 นาทีก็เพียงพอแล้ว และคุณก็จะมีแสงพิเศษที่ส่องเข้ามากระทบกับต่อมไพเนียล และสามารถชาร์จมันได้มากกว่า แค่การชาร์จจากจักระที่ 7 เพียงอย่างเดียว เอาล่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณจะสังเกตเห็นได้ในการฝึกแบบนี้ก็คือ ถ้าคุณทำทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการทำงานของต่อมไพเนียล บางคนสามารถสัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนที่กลางศีรษะได้จริงๆ นี่อาจจะดูแปลกมาก มีหลายคนที่บอกกับฉันว่า รู้สึกได้เมื่อต่อมไพเนียลของฉันถูกชาร์จ จริงๆ แล้ว ฉันสามารถรับรู้ได้ถึงการสั่นสะเทือนที่อยู่ในหัวของฉัน นั่นอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งอื่นๆที่อาจพบได้บ่อยที่สุดก็คือ เมื่อต่อมไพเนียลเริ่มทำงาน ผู้คนจะเริ่มมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น เกี่ยวกับชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงมากขึ้น เริ่มสามารถเข้าถึงข้อความจากจักรวาลได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เริ่มเกิดขึ้น และขอย้ำอีกครั้งว่า ต่อมไพเนียลเปรียบเสมือนเสาอากาศ เป็นประตูสู่สภาวะของจิตสำนึก ดังนั้น คุณจึงสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติม ในสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไปเหล่านั้น ดังนั้นยิ่งมีการเปิดการใช้งานต่อมไพเนียลนี้ ก็จะทำให้คุณได้รับข้อมูลจากญาณทัศนะ และช่วงเวลาของการรู้แจ้ง ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ สวัสดีครับ